สวัสดีค่ะ กว่า สิบสอง ทศวรรษที่ผ่านมา กองทัพภาคที่ สาม มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย และเป็นกำลังรบหลักของชาติ มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ตั้งอยู่ที่บริเวณค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังจันทร์ สถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นสถานที่ฝึกไพร่พล เพื่อเตรียมกำลังไว้กอบกู้เอกราชของชาวสยาม เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สถานที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่สาธารณชนพึงมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ของกองทัพภาคที่ สาม ผ่านพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม กันค่ะ
พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียว ประกอบบัวปูนปั้น ฐานบัวลูกฟัก ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยร่วมสมัย ด้านหน้าอาคารประดับประติมากรรมดาบปลายปืน ประกอบด้วยปืนเล็กยาวแบบ สิบเอ็ด ปืนเล็กยาวแบบ เอ็ม สิบหก และปืนเล็กยาวแบบ แปดสิบแปด เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการอาวุธประจำกายของทหารไทย และยังสอดคล้องกับวันทหารผ่านศึก ภายในอาคารบริเวณโถงต้อนรับ ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขนาดเท่าครึ่งของพระองค์จริง หรือความสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง โดยร้อยตรีทวีบุรณเขต ศิลปาจารย์ของเมืองพิษณุโลก ซึ่งถือเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์แรกของค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม ได้รับเกียรติจากพันเอกหญิงกรการลักษณะละไม้ ท่านเป็นหัวหน้าที่คอยควบคุมดูแลที่นี่ เราไปทำความรู้จักกับหัวหน้ากันค่ะ
ค่ะ พันเอกหญิงกรการลักษณะละไม้นะคะ รับผิดชอบกำกับดูแลภายในพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม ค่ะ เชิญไปรับชมด้านในกันได้เลยนะคะ
ค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะหัวหน้าคะหนูอยากให้หัวหน้าแนะนำพิพิธภัณฑ์ว่าสร้างขึ้นเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรค่ะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม นะคะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
อืมค่ะ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารส่วนภูมิภาคของกองทัพบก
ค่ะ
และยังเป็นการเทิดพระเกียรติ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์จอมทัพไทย ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวภายในหน่วยทหารค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ มีการจัดแสดงกี่ส่วนกันบ้างคะ
มีทั้งหมด สาม โซนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
โซนแรกจะเป็นห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีค่ะ
ค่ะ
โซนที่สองก็จะเป็นห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์และโซนที่สามก็คือจุดกำเนิดกองทัพภาคที่
ค่ะ
สาม ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับห้องแรกก่อนนะคะที่ชื่อห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในห้องแรกก่อนนะคะ ห้องแรกคือห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องวิทยากรแนะนำตัวนะคะ ให้รู้จักค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสิบโทหญิงณัฐวรรณ
สวัสดีค่ะ
ยุ่นชัยนะคะ เป็นวิทยากรประจำพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม ก็สำหรับห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีนะคะ จะจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติเมืองพิษณุโลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระราชประวัติพระราชกรณียกิจสำคัญของบูรพกษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงธนบุรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรสนะคะ แล้วก็ในสมัยธนบุรีอย่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมไปถึงเจ้าพระยาจักรีที่ในเวลาต่อมาก็คือปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีอย่างรัชกาลที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมนิทรรศการทางด้านนั้นกันนะคะ ก็สำหรับนิทรรศการแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ
อื
สมเด็จพระบรมไตรนะคะถือได้เป็นพระกษัตริย์พระองค์แรกของอยุธยาค่ะที่สืบเชื้อสายจากทั้งทางสุโขทัยแล้วก็ราชวงศ์ของอยุธยาค่ะทางสุโขทัยจะสืบจากทางพระราชมารดาค่ะ
ม ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้พระองค์สามารถผนวกสุโขทัยนะคะเข้ากับอยุธยาได้นะคะโดยลดบทบาทเมืองสุโขทัยเป็นแค่เมืองลูกหลวงได้นะคะในตอนนั้นหลังจากพระองค์ขึ้นครองราชย์ไม่นานค่ะเมืองพิษณุโลกจะยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะในฐานะของการเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญที่จะคอยรับศึก
อืม
คู่ศึกสำคัญไม่ว่าจะเป็นหงสาวดีตองอูอังวะรวมไปถึงล้านนาล้านช้างค่ะในส่วนนี้สำคัญยังไงนะคะบุคคลสำคัญที่จะถูกส่งมาเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกค่ะทางพฤตินัยจะรู้กันว่าในอนาคตจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับต่อไปของอยุธยาหรือที่เรียกกันว่าเป็นพระมหาอุปราชนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้วแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้วัดอะไรอะคะดูสวยงาม
ค่ะทางด้านนี้จะเป็นภาพพระปางนะคะที่วัดจุฬามณีค่ะหลายท่านอาจจะไม่เคยทราบว่าสมเด็จพระบรมไตรเองก็เคยมาประทับ
ค่ะ
ที่เมืองพิษณุโลกแล้วก็ยังเลือกใช้เมืองพิษณุโลกเป็นราชธานีของอยุธยานานถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะในระหว่างประทับเราก็พบ หลักฐานว่าพระองค์ได้มีการออกผนวดที่วัดจุฬามณีค่ะสร้างวัดจุฬามณีสร้างพระปางในระหว่างออกผนวดอยู่ซึ่งพระองค์ผนวดนานถึงแปดเดือนเลยค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะหลังจากลาสิกขาบทออกมาพระองค์ยังเป็นผู้เปลี่ยนชื่อเมืองด้วยค่ะเดิมทีพิษณุโลกถูกเรียกว่าเมืองสองแควใช่ไหมคะพอพระองค์ลาลาสิกขาบทออกมาก็รู้สึกว่านี่เป็นชีวิตใหม่ของพระองค์และเลยเลือกที่จะเปลี่ยนชื่อเมืองให้เป็นเมืองพิษณุโลกหรือที่แปลว่าโลกของพระวิษณุแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ต้นอยุธยาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮขนลุกเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนไฮไลท์ของห้องนี้นะคะจะเป็นการจำลองศาสตราวุธนะคะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะก็จะประกอบไปด้วยพระแสงพื้นต้นข้ามแม่น้ำสะโตงนะคะพระแสงดาบคาบค่ายนะคะพระแสงทวนค่ะแล้วก็สมรภูมิสำคัญอย่างยุทธหัตถีก็จะเป็นพระแสง
อืมค่ะ
ของ้าวแสนพลพ่ายนะคะแล้วก็พระมาลาเบียงนั่นเองค่ะ
ค่ะ อันนี้เหมือนที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนาดจริงนี่เท่านี้ไหมคะหรือ
ใกล้เคียงค่ะอาจจะไม่ได้เหมือน
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจำลองมานะคะของจริงจะถูกเก็บรักษาไว้ที่พระบรมมหาราชวังนี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราไปชมพระราชประวัติของพระองค์ในส่วนถัดไปกันนะคะ
โอเคค่ะไปค่ะ
ก็สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นส่วนเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับพระนเรศวรนะคะถือได้ว่าเป็นคนพิษณุโลกนะคะเพราะว่าพระราชสมภพที่นี่เช่นเดียวกันกับพระพี่นางสุพรรณกัลยาแล้วก็พระนุชาอย่างสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะทั้งสามพระองค์ก็เจริญพระชันืษาที่เมืองพิษณุโลกนะคะก็จนอยุธยาเกิดความวุ่นวายทางการเมืองนะคะ
ค่ะอ ม
จากสงครามช้างเผือกก็ทำให้พระองค์ต้องไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่หงสาวดีนานกว่า
อ๋อ
หก ปีค่ะจนกระทั่งอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง โดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะได้มีพระราชวินิจฉัยนะคะว่าพระมหาธรรมราชาพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้มีการขอตัวพระองค์กลับมาจากหงสาวดีนะคะเพื่อเตรียม
อืม
จะเป็นพระมหาอุปราชโดยส่งมาครองเมืองพิษณุโลกเป็นเจ้าเมืองของพิษณุโลกนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วโมเดลสวยๆตรงนี้ล่ะคะ
ด้านหลังนี้นะคะเป็นการจำลองโมเดลจาก สมรภูมิสำคัญก็คือการใช้พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงนั่นเองค่ะภายหลังจากที่พระองค์ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงกระทำตั้งแต่พระองค์ยังเป็นพระอุปราชเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกนั่นเองค่ะอันนี้เป็นการจำลองโมเดลมาจากวัดสุวรรณดารารามเป็นวัดเดียวของอยุธยาค่ะที่มีภาพวาดฝาผนังเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรค่ะ ค่ะและในส่วนถัดมานะคะจะเป็นโมเดลการจำลองการกระทำยุทธหัตถีค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นสมรภูมิสำคัญนะคะภายหลังจากที่พระนเรศวรสามารถเอาชนะศึกนี้ได้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานอีกเลยว่ามีอาณาจักรไหนยกทัพมาเหยียบอยุธยาเลยนานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีค่ะถือได้ว่า
อา โอ้โฮ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระนเรศวรสามารถกอบกู้เอกราชของอยุธยาได้สร้างบ้านแปลงเมืองได้อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะพอตีเป็นวันที่กระทำยุทธหัตถีตีเป็นปัจจุบันและจะตรงกับวันที่
อืม
สิบแปด มกราคมของทุกปีกองทัพไทยก็เลือกใช้วันนี้เป็นวันสำคัญทางการทหารก็คือวันกองทัพไทยนั่นเองค่ะ
อ๋อ ของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ภายหลังจากพระนเรศวรสวรรคตนะคะพระอนุชาอย่างสมเด็จพระเอกาทศรสก็ขึ้นครองราชย์ต่อ
ค่ะ อืม
ค่ะในสมัยของพระเอกาทศรสนะคะจะได้รับอิทธิพลความสงบสุขส่งต่อมาจากสมัยของพระนเรศวรค่ะทำให้สมัยนี้นะคะจะเป็นสมัยที่อยุธยามีความเป็นปึกแผ่นแล้วก็สงบร่มเย็นที่สุดค่ะรวมไปถึงตัวพระเอกาทศรสเองก็จะมีความสนพระทัยในด้านการเจริญสัมพันธไมตรีเป็นหลักด้วยค่ะซึ่งในสมัยนี้จะเป็นยุคแรกนะคะที่อยุธยาได้มีการส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศก็คือประเทศฮอลันดาค่ะเป็นครั้งแรกของอยุธยาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งพระองค์นะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือพระสุพรรณกัลยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สำหรับพระสุพรรณกัลยาก็จะรู้จักกันดีในชื่อของการเป็นเสียสละนะคะเป็นองค์ประกันแทนน้องชายทั้งสองคนนะคะให้ทั้งสองพระองค์ได้กอบกู้เอกราชพระองค์ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะจนถึงสิ้นพระชนม์เลยนะคะโดยพระราชประวัติของพระสุพรรณกัลยานะคะจะพบมากในบันทึกของพม่านะคะในชื่ออเมียวโยงค่ะซึ่งแปลว่านางผู้เชื่อมั่นในเผ่าพันธุ์ตนค่ะก็จะตีความในวงใช้ชีวิตบั้นปลายทั้งหมดอยู่ที่พม่าเลยนะคะและสำหรับพระรูปสีทององค์นี้นะคะจะเป็นความร่วมมือกันของหลวงปู่โง่นโสระโยค่ะเกจิวัดดังของพิจิตรกับกองทัพภาคที่สามค่ะได้มีการจัดสร้างขึ้นแล้วก็นำอัฐินะคะมาใส่ไว้บริเวณพระอุระของพระรูปเป็นพระรูปเดียวในไทยของพระสุพรรณกัลยาเลยค่ะที่มีการฝังอัฐิไว้ค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ความสำคัญของพิษณุโลกนะคะไม่ได้มีแค่สมัยอยุธยาค่ะในสมัยธนบุรีของพระเจ้าตากสินก็ยังเคยเป็นที่ตั้งทัพของพระเจ้าตากสินนะคะในสงครามอาไซวุนกี้ตีเมืองพิษณุโลกค่ะบริเวณที่เป็นที่ตั้งทัพของพระเจ้าตากสินนะคะก็คือบริเวณบ้านปากพิงนั่นเองค่ะบริเวณบ้านปากพิงเนี่ยนะคะในสมัยนั้นนะคะจะมีคลองกับกวงที่เชื่อมระหว่างแควยมกับแควน่านนะคะจะเป็นที่ขนถ่ายเสบียงกำลังพลของข้าศึกค่ะพระเจ้าตากสินเลยเลือกตั้งทัพที่นี่นะคะเพื่อสกัดกั้นข้าศึกเหล่านั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าได้ชมภาพนะคะก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะจะเป็นการเป็นสมรภูมิทางน้ำเป็นหลักค่ะโดยมีไฮไลท์ก็คือสะพานกลค่ะที่จะหลอกข้าศึกให้ตกลงไปค่ะแล้วเราก็จะซุ่มตีจากในน้ำอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะค่ะและทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นศึกอาไซวุนกี้ภายในตัวเมืองค่ะในตัวเมืองนะคะศึกอาไซวุนกี้นี้จะมีแม่ทัพที่รับศึกก็คือเจ้าพญาจักรีแล้วก็เจ้าพญาสุรศรีค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อื
กล่าวถึงอาไซวุนกี้ก่อนอาไซวุนกี้เนี่ยเป็นแม่ทัพสำคัญของอังวะนะคะทำให้อังวะไม่เคยแพ้ศึกไหนเลยเพราะฉะนั้นพอเขาถูกส่งมาตีเมืองพิษณุโลกเป็นหัวเมืองเหนือน้อยๆก็นึกว่าจะตีแตกได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยความเข้มแข็งของเจ้าพญาจักรีแล้วก็เจ้าพญาสุรศรีนะคะก็ทำให้รับศึกได้นานกว่าสี่เดือนจึงเกิดเป็นบทดูตัวค่ะเป็นการดูตัวบนหลังม้าตามภาพนี้นะคะระหว่างอาไซวุนกี้แล้วก็เจ้าพญาจักรีที่เป็นแม่ทัพค่ะก็มีการสรรเสริญว่าอาไซวุนกี้สรรเสริญเจ้าพญาจักรีว่าลูกก็งามฝีมือก็เข้มแข็งภายภาคหน้าน่าจะได้กลายเป็นพระกษัตริย์นะคะแต่สุดท้ายก็ทิ้งท้ายว่ายังไงก็จะขอตีเมืองพิษณุโลกให้ได้ซึ่งอาไซวุนกี้ก็สามารถทำได้จริงๆนะคะ
อ๋อค่ะ
จากการทำศึกมานานทำให้เราเสบียงเริ่มหมดกำลังพลเริ่มล่อยหลอก็มีการถอยทัพออกจากตัวเมืองอาไซวุนกี้สามารถตีเข้ามาได้นะคะ
อื ม อ๋อค่ะ
ซึ่งบริเวณนะคะที่สันนิษฐานว่าเป็นเนินดูตัวระหว่างเจ้าพญาจักรีกับอาไซวุนกี้นะคะจะอยู่ที่เทศบาลหลังเก่าบริเวณนั้นจะมีอนุสาวรีย์ของเจ้าพญาจักรีอยู่ด้วยค่ะด้านหลังจะมีเป็นหมุดนะคะว่าบริเวณนี้เป็นเนินดูตัวของพระองค์ซึ่งเจ้าพญาจักรีในเวลาต่อมาก็คือปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีคือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะวิทยากรน้องนัทนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะวันนี้ค่ะโซนต่อไปเป็นอะไรคะ
ค่ะโซนถัดไปนะคะจะเป็นโซนที่สองของกองทัพภาคที่สามค่ะชื่อห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์ค่ะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกโซนนึงเลยนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและโซนที่สองนะคะก็คือห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์ค่ะเดี๋ยวจะแนะนำน้องวิทยากรประจำในจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสิบเอกวิชวัฒน์กระดังงาครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สามครับ วันนี้ก็จะมาเป็นวิทยากรนะครับ แนะนำห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์นะครับสำหรับห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์นะครับ ก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนะครับของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีนะครับ รวมถึงพัฒนาการทางการทหารสำคัญ และเกียรติประวัติที่สำคัญนะครับของกองทัพภาคที่สาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ รวมถึงการพระราชทานกำเนิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆนะครับ ส่วนแรกนะครับของห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์นะครับ ก็จะเป็นการสืบสายปฐมพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับ ก็จะพูดถึงที่มาของราชวงศ์จักรีนะครับ โดยนะครับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับ หรือว่าเจ้าพระยาจักรี ซึ่งในการถัดมานั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูทางด้านนี้กันนะครับ ครับสำหรับด้านนี้นะครับก็จะเป็นนิทรรศการนะครับที่จะแสดงเกี่ยวกับพระราชประวัตินะครับแล้วก็พระราชกรณียกิจนะครับของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีนะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่หนึ่งนะครับหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาใหม่นะครับให้เป็นราชธานีนะครับของชาวสยามนั่นเองนะครับพระราชพระราชภารกิจหลักของพระองค์นะครับก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงให้แก่อาณาจักรรัตนโกสินทร์กล่าวได้ว่าในช่วงรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามนะครับเราจะเรียกว่ายุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็คือพยายามสร้างนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนเมื่อครั้นกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับเรียกว่าการสร้างบ้านเมืองให้เหมือนครั้นบ้านเมืองยังดีนะครับโดยเฉพาะการที่สี่นะครับก็จะเป็นยุคที่เริ่มเข้าสู่ความเป็นสมัยใหม่นั่นเองนะครับความเป็นเริ่มเข้าสู่ความเป็นสมัยใหม่แล้วก็เป็นการพัฒนาประเทศสยามนะครับให้ทัดเทียมกับชาติตะวันตกเพื่อเผชิญกับลัทธิการล่าอาณานิคมนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะด้านล่าง
ภาพด้านล่างนะครับก็จะเป็นในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับยุคนี้นะครับผมจะเรียกว่าเป็นยุครัฐไทยสมัยใหม่หรือว่าเป็น modern state นะครับเป็นยุคที่สยามนะครับเจริญรุ่งเรืองอย่างมากนะครับแรกมีกิจการไฟฟ้าประปาไปรษณีย์โทรเลขนะครับแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนากองทัพบกนะครับให้เป็นกองทัพที่ทันสมัยนะครับในภูมิภาคด้วยเช่นกันนะครับ
อ๋อที่เรารู้จักกันในการเลิกทาสใช่ไหมคะในรัชกาลที่
ใช่ครับก็จะในสมัยก็จะมีการเลิกทาสนะครับการปรับปรุงกิจการการพยาบาลการทหารนะครับกิจการการรถไฟนะครับการไฟฟ้าประปาไปรษณีย์โทรเลขก็เริ่มต้นขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะต่อเลยค่ะไปไหนดีคะ
ส่วนทางด้าน ซ้ายมือนะครับของพี่เบลนะครับก็จะเป็นนะครับหลักนิยมทางด้านการทหารนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเราใช้นะครับหลักนิยมเนี่ยเป็นตำราพิชัยสงครามซึ่งตกทอดมาแต่สมัย
ค่ะ อืม
กรุงศรีอยุธยานะครับก่อนที่จะปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งโดยเชื่อกันว่าเริ่มปรับปรุงทันสมัยครั้งแรกเนี่ยในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเริ่มมีการจ้างนะครับครูสอนทหารซึ่งเป็นชาวตะวันตกเนี่ยเข้ามาสอนนะครับโดยเริ่มกิจการทหารเนี่ยครับแบบสมัยใหม่ครั้งแรกเนี่ย
อ
ในกรมทหารล้อืมวังนะครับแล้วก็กระจายตัวเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็อีกสมัยหนึ่งก็คือรัชกาลที่ห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระองค์เนี่ยส่งพระราชโอรสนะครับพระองค์ต่างๆไปร่ำเรียนวิชาความรู้เกี่ยวกับการทหารนะครับในทวีปยุโรปนะครับเมื่อเข้ามานะครับเมื่อแต่ละพระองค์เนี่ยสำเร็จการศึกษาก็เข้ามาพัฒนาปรับปรุงกิจการทหารนะครับให้กองทัพบกของสยามนะครับเข้าสู่ความเป็นสมัยใหม่นั่นเองนะครับ
ม อ๋อ โอเค
สำหรับโมเดลตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับตอนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพภาคที่สามนะครับโมเดลที่ทุกืท่านได้เห็นนะครับก็จะเป็นโมเดลจำลองเหตุการณ์นะครับการสวนสนามฉลองชัยชนะนะครับของกองทหารอาสาจากสยามนะครับที่ถูกส่งไปร่วมรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับปีพุทธศักราช
อ ม ค่ะ
สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่หกนั่นเองนะครับโดยพระองค์เนี่ยได้เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับเมื่อตอนท้ายของสงครามนะครับฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะเนี่ยทำให้กองทหารอาสาจากสยามนะครับได้รับเกียรติให้ร่วมสวนสนามฉลองชัยชนะด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ
อา ค่ะ ฝรั่งเศสนะคะค่ะ
ฝรั่งเศสครับ ถัดมานะครับโมเดลถัดมานะครับจะเป็นนะครับการอัญเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสานะครับที่นครเชียงตุงนะครับอันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับประมาณปีพุทธศักราชสองพัน
สวย อ๋อค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นนะครับในฝั่งเอเชียเราเรียกกันว่าสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับก็เริ่มต้นด้วยญี่ปุ่นนะครับยกพลขึ้นบกใน
อืม อ๋อ
ประเทศต่างๆนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ประเทศไทยนะครับก็ต้องเข้าร่วมสงครามนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ทำให้เกิดการจัดตั้งกองทัพพายัพขึ้นนะครับเพื่อเป็นกำลังรบหลักในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็ส่งกอืงทหารเข้ามานะครับเพื่อประจำการในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็สามารถนะครับเข้ายึดนครเชียงตุงได้นะครับแล้วก็เมื่อมีการส่งมอบสิทธิทางการปกครองนะครับก็ทำให้ปกครองเชียงตุงเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับเรียกกันว่า
ค่ะ อ ม อ๋อค่ะ
สหรัฐไทยเดิมภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเราก็ส่งดินแดนเหล่านี้กลับคืนไป อย่างประเทศต้นทางนะครับก็คือปัจจุบันก็คือรัฐฉานนะครับ
อ๋อ อย่าง อย่างที่เราเห็นนี่คือที่
รัฐฉานครับสหภาพเมียนมาครับ
รัฐฉานอ๋อค่ะ
นครเชียงตุงครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
สำหรับโซนถัดมานะครับห้องนี้นะครับจะเป็นโซนเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับห้องนี้นะครับจะจัดแสดงพระราชประวัตินะครับของพระองค์ท่านนะครับรวมถึงของพระบรมราชชนกนะครับแล้วก็พระบรมราชชนนีนะครับรวมถึงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับการก่อกำเนิดโครงการหลวงนะครับการจำลองโต๊ะทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและการจัดแสดงรอยพระบาทจำลองนะครับของพระองค์ซึ่งมีเพียงรอยเดียวในประเทศไทยที่ถูกจัดทำขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวส่วนถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับแผ่นพลิกพระราชประวัติกันครับ
ค่ะ
เชิญชมได้ครับ สำหรับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ภาพแผ่นพลิกนะครับพระราชประวัตินะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเริ่มต้นด้วยแผ่นแรกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับภาพนะครับพระราชสมภพนะครับพระองค์เสด็จพระราชสมภพนะครับที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นนะครับรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอ่า
ค่ะ โอเค
ก็จะแสดงไล่มานะครับตั้งแต่เจริญพระชันษานะครับเสด็จนิวัตกับพระนครนะครับ เสด็จขึ้นครองศรีราชสมบัตินะครับเสด็จออกผนวดนะครับแล้วก็เลื่อยมานะครับจนกระทั่งถึงพระราชพิธีฉลองศรีราชสมบัติครบหกสิบปีนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้นะครับจะเป็นการจำลองโต๊ะทรงงานนะครับของในหลวงรเก้านะครับซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์นะครับถึงการทรงงานอย่างหนักของพระองค์ท่านนะครับเปรียบได้ว่าการต่อสู้กับพระองค์ท่านนะครับเป็นการต่อสู้กับความยากจนและความคับแค้นทางจิตใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนั่นเองนะครับซึ่งโต๊ะทรงงานนี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สามนะครับหรือว่าทางกองทัพภาคที่สามของเราเองเนี่ยได้แรงบันดาลใจนะครับจำลองนะครับมาจากนิทรรศการนะครับในพระที่นั่งทรงธรรมเนื่องในโอกาสนะครับพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรเมื่อปีพุทธศักราช
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงรอยพระบาทจำลองนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนั่นเองครับในตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด นะครับถึง
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับประเทศไทยนะครับต้องเผชิญกับการแผ่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งก็เข้ามา เผยแพร่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามนะครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมชนนีพันปีหลวงแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับเสด็จไปเยี่ยมเยียนทหารที่ปฏิบัติการอยู่บริเวณฐานปฏิบัติการดอยพญาพิภักษ์นะครับจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับซึ่งในโอกาสนั้นนั่นเองนะครับพันเอกวิโรจน์ทองมิตรนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการฐานนะครับก็ได้ขอให้พระองค์เนี่ยทรงประทับรอยพระบาทนะครับเพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารกล้าทั้งปวงนะครับที่ปฏิบัติภารกิจนะครับก็จะเป็นรอยพระบาทองค์นี้นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับของจริงนะครับถูกเก็บรักษาไว้ที่ศาลารอยพระบาทนะครับค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ถือเป็นเกียรติประวัติสำคัญตอนหนึ่งของกองทัพภาคที่สามนะครับทางพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สามก็ได้จัดจำลองนะครับมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับ
ค่ะอืม
สำหรับส่วนถัดไปนะครับเดี๋ยวก็จะไปชมนะครับ นิทรรศการเกี่ยวกับโครงการหลวง สำหรับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ตู้จัดแสดงนะครับสินค้านะครับจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งเป็นการส่งเสริมนะครับการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งกองทัพภาคที่สามเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่นะครับโดยตัวอย่างสินค้านะครับก็จะเป็นสินค้าที่มาจากพื้นที่กองทัพภาคที่สามนะครับเช่น
ค่ะ อ๋อ
กลุ่มงานผลิตภัณฑ์นะครับ เครื่องเงินและผ้าทอมือนะครับจากจังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
งานไม้แกะสลักนะครับผ้าฝ้ายทอมือและเครื่องปั้นเซรามิกนะครับจากจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สามก็ได้ให้การสนับสนุนโครงการดังกล่าวอยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถัดไปนะครับเราจะพาไปชมนะครับครับก็จะพามาชมบอร์ดทัชสกรีนนะครับซึ่งจะมีหัวข้อที่น่าสนใจให้ศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อมันกดได้นะคะ
ก็จะมีทั้งหมดห้าหัวข้อนะครับก็จะมีศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำรินะครับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หัวข้อที่จะให้ชมนะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับก็จะเป็น ศูนย์การศึกษานะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งปรากฏทั้งหมดหกศูนย์นะครับในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะอยู่ที่หมายเลขห้านะครับเดี๋ยวเชิญพี่เบลนะครับกดทัชสกรีนดูได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ ขยับตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับหมายเลขห้าครับกดได้เลยนะครับ
ฟึบ อ่า
มาแล้วนะครับ นั่นก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจะเป็นการพัฒนาและค้นคว้าเกี่ยวกับการทำการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าต้นน้ำนะครับสำคัญนะครับของประเทศไทยนั่นเองนะครับก็จะมีการพระราชทานแนวคิดนะครับที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินกันดีก็คือการปลูกป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างนั่นเองนะครับ
อ๋อ อ่า ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะครับรัชกาลที่เก้านะครับท่านก็ได้พระราชทานกำเนิดนะครับมูลนิธิสายใจไทยขึ้นนะครับเพื่อช่วยเหลือกำลังพลนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับตำรวจแล้วก็พลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ในการสู้รบกับพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ถัดมานะครับก็จะพูดถึงทหารเพื่อประชาชนนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิ่งงานหนึ่งของกองทัพบกอีกเช่นกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นการสืบสานนะครับพระปณิธานนะครับจะเป็นการดำเนินงานนะครับการทรงหรือว่าการทรงงานของพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองนะครับในการ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนานะครับประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับอย่างเช่นการพระราชทานกำเนิดนะครับโครงการทหารพันดีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะพอดีของเรานะคะ
ครับเราจะไปส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับของอาคารพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่สามนะครับก็คือกำเนิดกองทัพภาคที่สามนะครับกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีมาแล้วนะครับที่กองทัพภาคที่สามเนี่ยเป็นกองกำลังหลักที่รับผิดชอบพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับมีจุดกำเนิดนะครับในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับท่านทำการปฏิรูปการปกครองส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับพร้อมกับพัฒนากิจการทางด้านการทหารนะครับให้ทัดเทียมกับ
ค่ะ อืม
นานาอารยประเทศนะครับเพราะว่าเราต้องเผชิญกับการล่าอาณานิคมด้วยนะครับต่อมาเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเราเรียกว่าการจลาจลในมณฑลพายัพปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นจุดเร่งรัดที่นำมาสู่กองกำลังทหารสมัยใหม่นะครับภายหลังในช่วงเวลาต่อมานะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เนี่ยจึงจัดตั้งกรมบัญชาการทหารบกขึ้นที่มณฑลพิษณุโลกนะครับแล้วก็กรมบัญชาการทหารบกที่มณฑลเชียงใหม่นะครับหรือว่ามณฑลพายัพในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาหน่วยหน่วยเรื่อยมานะครับจนกระทั่งในปี
อ๋อค่ะ
สองพันห้าร้อยเอ็ด นะครับก็ได้เปลี่ยนนามหน่วยการมาเป็นกองทัพภาคที่สามจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
ค่ะ
ส่วนถัดไปนะครับก็จะพาไปชมนะครับโมเดลจำลองเหตุการณ์สำคัญนะครับซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญนะครับในพื้นที่กองทัพภาคที่สามนะครับเชิญชมได้เลยนะครับทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นโมเดลจำลองเหตุการณ์นะครับที่สำคัญนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นสมรภูมิสำคัญนะครับในการรักษาและปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะครับก็จะมีตั้งแต่วีรกรรมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับในสมัยรัชกาลที่หกนะครับที่เราส่งกองทหารอาสาจากสยามไปร่วมรบในสมรภูมิสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมียุทธการภูขวางนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการขจัดอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับในพื้นที่ภาคเหนือนะครับวีรกรรมทหารกล้าบ้านห้วยโกนนะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านก็เป็นวีรกรรมตอนหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญนะครับของทหารนะครับของกองทัพภาคที่สามด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ อืมค่ะ
สำหรับโมเดลสุดท้ายนะครับของอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเป็นพระมิ่งขวัญเหล่านักรบไทยนะครับจะเป็นพระวีรกรรมนะครับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับท่านเสด็จไปยังสมรภูมิบ้านหมากแข้งนะครับตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญตอนหนึ่งนะครับของกองทัพภาคที่สามครับ
ค่ะ วันนี้นะคะหลังจากได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากมาย ต้องขอขอบคุณหัวหน้าค่ะ วิทยากรและเจ้าหน้าที่ของกองทัพภาคที่ สาม นะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ ก็นักท่องเที่ยวนะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาสนใจค่ะเรียนเชิญค่ะ ทั้งประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยว สถาบันการศึกษาต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สามารถเข้ามาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ทหารของเราได้เวลาไหนบ้างคะหัวหน้าขา
เปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ หยุดวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์
ค่ะ
เปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา
ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า ค่ะ หรือติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ สาม ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทหารของกองทัพภาคที่ สาม ของเราได้ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ